สวัสดีค่ะ ช่อง Anchana ที่ดินระยองนะคะ วันนี้เราก็พามาดูสวนทุเรียนสวยนะคะ ที่อำเภอวังจันทร์นะคะ จังหวัดระยอง แปลงนี้สวนทุเรียน 5 ไร่ ก็ อายุประมาณ 4-5 ปีแล้วนะคะ ปีหน้าก็สามารถให้ผลผลิตได้แล้ว เนื้อที่ตรงนี้ 5 ไร่กว่า มีทุเรียนทั้งหมด 180 ต้นนะคะ เพราะว่าปลูกต้นคู่มีอยู่ 80 โคกนะคะ 90 โคกนะคะ พื้นที่ตรงนี้สวยมากๆเลย ด้านหน้าติดถนน เป็นถนนลูกรังนะคะ เข้ามาจากถนนลาดยางแค่นิดเดียวเท่านั้นเองประมาณ 200 เมตรนะคะ แล้วก็ออกไปจากถนน ออกไปที่ถนนเส้นหลักนะคะ ถนนเส้นบ้านบึงแกลง ประมาณ 2 กิโลเท่านั้นเองนะคะ ขับจากกรุงเทพมาก็ประมาณ 2 ชั่วโมง หรือถ้าชลบุรีก็ใช้เวลาชั่วโมงครึ่ง ถ้าเราอยากไปทะเลนะคะ จากตรงนี้เดินทางไปหาดแหลมแม่พิมพ์ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ ตรงนี้เนื้อที่เป็นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้า หน้ากว้างเลยมีทั้งหมดทุเรียนทั้งหมด 1 2 3 4 ทั้งหมด 5 แถวนะคะ 90 โคก 180 ต้น เพราะว่าปลูกต้นคู่ สระน้ำอยู่ด้านหลังนะคะ แล้วก็ติดคลองติดลำรางด้วย ตรงนี้น้ำไฟพร้อมเลย สำหรับท่านใดที่สนใจนะคะกำลังหาซื้อสวนทุเรียนอยู่แปลงนี้ขอแนะนำเลยนะคะ ราคาไม่แพงค่ะ ขายอยู่ที่ 5 ล้าน 5 ราคานี้เจ้าของบอกว่าสนใจจริงเดี๋ยวมาคุยราคากันได้อีกนะคะ เจ้าของออกค่าโอนค่าใช้จ่ายในการโอนให้ทั้งหมดเลย ปีหน้าก็ไว้ลูกได้แล้วนะคะสวนทุเรียนสวยมากๆเลย เดี๋ยวเราลองเดินไปชมกันนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันนะคะสระน้ำอยู่ด้านหลัง ตามมาเลยค่ะ เนี่ยสวยมากเลย เป็นต้นทุเรียนที่อายุ 4 ปีนะคะ ปีหน้าก็ให้ผลผลิตได้แล้วนะคะ ต้นทุเรียน 4 ปี แปลงนี้ ทุเรียนเต็มพื้นที่เลยค่ะ เข้ามาไม่เยอะนะคะ มีเพื่อนบ้าน เข้ามาไม่ไกล มีเพื่อนบ้าน แล้วก็ทุเรียนเต็มพื้นที่เลย ใบสวยทุกต้นเลยค่ะ ต้นโตเสมอใบสวยทุกต้น ปีหน้าก็สามารถไว้ลูกได้เลย จากกรุงเทพมาแปลงนี้ถึงเร็วมากเลยนะคะ ใช้เวลาประมาณแค่ 2 ชั่วโมงเท่านั้นเองมาไม่ไกล เดินทางสะดวกค่ะ มีแบบหลายคนที่มาจากกรุงเทพแล้วต้องการโซนประมาณนี้ เพราะว่าอยู่ใกล้ กรุงเทพที่สุด ถ้าออกจากตัวเมืองมาแล้วหลุดชลบุรีมานิดเดียว บ่ออยู่ทางนู้นเดี๋ยวเราไปดูบ่อกันนะคะ ข้างๆตรงนี้ก็มีเพื่อนบ้านปลูกขนุนค่ะ เพื่อนบ้านปลูกขนุน แปลงนี้น้ำดี ขนุนออกลูกเยอะมาก ลูกกลมๆ ลูกใหญ่เลย ชาวบ้านแถวนี้ชอบปลูกหมากทำรั้วกันนะคะ เพราะว่าหมากเราเก็บขายได้ด้วย น้ำดีมากเลย ไปดูน้ำกัน ตรงนู้นเป็นตู้ control เรื่อง เบเกอร์ที่ใช้ไฟนะคะ น้ำดีมากเลย ดูสระน้ำได้เลยค่ะ เพียงพอที่จะ ใช้ในสวนได้สบายเลยนะคะ น้ำ ใช้ในสวนได้สบายมาก โห สวยมากเลย เป็นแถว เป็นแนวเลย ทั้งหมด 180 ต้นนะคะ ต้นคู่ เป็นทุเรียนหมอนทองล้วนเลยค่ะ เนื้อที่ 5 ไร่ สนใจโทรสอบถามได้นะคะ Anchana ที่ดินระยอง เบอร์โทร 099-110-5495 ที่ดินแปลงนี้อยู่ที่ตำบลพงตาเอี่ยมนะคะ อำเภอวังจันทร์ จังหวัดระยอง เนื้อที่ 5 ไร่ พื้นที่เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า น้ำไฟพร้อมนะคะ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ ขอบคุณค่ะ ฝากกด Subscribe ด้วยนะคะ